ไทยของเราได้มีมาตรการนะครับในการตัดกระแสไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตรวมไปถึงงดการส่งน้ำมันนะครับเข้าไปบริเวณพื้นที่แนวชายแดนไทยเมียนมา ห้า จุดนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลังจากนั้นมานี่นะครับคุณผู้ชมเราก็ได้เห็นความร่วมมือโดยเฉพาะกับตำรวจกับทหารล่าสุดนะครับทางจเรตำรวจแห่งชาติท่านก็ร่วมคณะไปกับผู้บัญชาการทหารบกนะครับเพื่อที่จะลงพื้นที่ไปตรวจชายแดนแม่สอดจังหวัดตากนะครับเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์มันมี keyword นะครับอยู่ประโยคนึงค่อนข้างน่าสนใจหลังจากที่คณะของเจ้าหน้าที่ระดับสูงลงพื้นที่ไปก็ได้มีการกล่าวกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนื่องจากว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเข้ามาสร้างความเลวร้ายให้กับพี่น้องประชาชนและประเทศชาตินะครับหลังจากนี้ก็ขอให้ประชาชนนะครับช่วยกันขับไล่คนชั่วเหล่านี้เรียกว่าไม่ให้มีที่ยืนในผืนแผ่นดินของเราอีกต่อไปเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับไปดูบรรยากาศกันหน่อยนี่เลยครับทางกองทัพบกร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปตรวจสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ค่ะ
นำโดยพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกหรือผบทบพลเอกธงชัยรอดย้อยเสนาธิการทหารบกและคณะพร้อมด้วยพลตำรวจเอกทัชชัยปิตนีละบุตรจเรตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติและผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามคำสั่งของพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรหรือว่าบิ๊กต่ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อประเมินผลการปฏิบัติและผลกระทบต่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากมาตรการตัดไฟของรัฐบาลในพื้นที่ ห้า จุดของชายแดนไทยเมียนมานั่นเองครับ โดยพลตำรวจเอกทัชชัยท่านกล่าวนะครับว่าจากการลงพื้นที่รับฟังสถานการณ์และตรวจแนวชายแดนตามจุดตรวจต่างๆในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากร่วมกับทางผู้บัญชาการทหารบกก็พบว่าหลังจากรัฐบาลไทยนะครับซึ่งนายกอุ๊งอิ๊งนะครับแพทองธารชินวัตรเนี่ยได้มีคำสั่งมีมาตรการดังกล่าวออกมาก็เลยทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากจากแรงกดดันของประชาชนในพื้นที่นะครับรวมทั้งทางฝ่ายกองกำลังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านมีแนวโน้มที่จะตอบสนองในเชิงบวกต่อนโยบายการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของรัฐบาลไทยซึ่งน่าเชื่อว่ากลุ่มกองกำลังจะมีการเข้าไปช่วยเหลือคนชาติต่างๆที่ทางการของประเทศต่างๆแจ้งมาส่งผ่านประเทศไทยเพื่อกลับไปสู่ครอบครัวของตนเองรวมทั้งการขับไล่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ออกไปจากพื้นที่นั้นๆด้วยครับ พลตำรวจเอกธัชชัยกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าปัญหาของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่เข้ามาสร้างความเลวร้ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆรวมทั้งคนทั่วโลกซึ่งขอให้ประชาชนเมียวดีช่วยกันขับไล่คนชั่วเหล่านี้ซึ่งเป็นคนต่างชาติออกจากพื้นที่ให้หมดไปนะครับรวมทั้งประชาชนในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากก็ต้องช่วยกันไม่ให้กลุ่มคนร้ายหนีมาหลบซ่อนตัวพักอาศัยอยู่ตามโรงแรมหรือห้องพักห้องเช่าต่างๆไม่ให้กลุ่มคนชั่วที่เป็นชาวต่างชาติส่วนใหญ่เนี่ยมีที่ยืนในผืนแผ่นดินของเราอีกต่อไปนั่นเองครับ
กับแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ ก็คงจะต้องผมคิดว่าในช่วงสัปดาห์นี้ก็ต้องคงติดตามใกล้ชิดครับว่าสิ่งที่เราต้องการจะมีการตอบรับในระดับไหนอย่างไรก็คงต้องมีกระบวนการขั้นตอนที่ต้องติดตามครับตอนนี้ผมคิดว่าในพื้นที่เนี่ยทางศูนย์ประสานงานชายแดนเนี่ยศูนย์สั่งการชายแดนเนี่ยได้มีมาตรการต่างๆออกไปนะครับเข้มงวดในการตรึงพื้นที่ในแนวชายแดนแล้วก็พื้นที่ด้านในนะครับตรงนี้ก็เป็นมาตรการที่เข้มงวดอยู่แล้วนะครับก็คงจะต้องมีการติดตามประมวลผลต่อไปครับใช่ครับในพื้นที่ตอนนี้ไปพื้นที่ก็ทราบแล้วครับว่ามีการหลบหนีข้ามมาได้ก็คงจะต้องมีการตรวจสอบว่าบุคคลเหล่านี้ที่หนีมาตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับซึ่งผมเองได้สอบถามทางสองคนที่หนีมาได้นะครับก็ยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้เหมือนกันว่าตอนนี้คนที่เหลือตอนนี้อยู่ที่ไหนครับที่ข้อมูลที่ผมมีนะครับเบื้องต้นเนี่ยเรามีที่ประเทศบังคลาเทศกับประเทศฟิลิปปินส์นะครับรวมแล้วประมาณร้อยคนซึ่งทางญาติของทางประเทศบังคลาเทศและก็ฟิลิปปินส์เนี่ยทางญาติก็ขอความช่วยเหลือมาให้ช่วยติดต่อหรือตรวจสอบว่าบุคคลที่หายไปได้อยู่ฝั่งนู้นหรือไม่และตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับสถานะของเขาเราก็ให้ช่วยนำตัวกลับมานะครับ
เรื่องของจีนล่ะครับ ตอนนี้ทางจีนจะมาที่ศูนย์ประสานงานนี้ด้วยไหมครับ ส่งเจ้าหน้าที่มาประสานด้วยไหม
ตอนนี้ยังไม่มีการประสานเข้ามาครับเอ่อเรื่องของเคนยาสองสองคนนะครับที่หลบหนีออกมาจากทางฝั่งนู้นนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของทางตมแล้วนะครับแล้วอยู่ในกระบวนการขั้นตอนของการคัดแยกเหยื่อของ เอ็น อาร์ เอ็ม นะในกระบวนการที่เราเรียกว่า เอ็น อาร์ เอ็ม นะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนนี้ครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยได้ออกมากับคนเคนยาอีกจำนวนหนึ่งนะครับหลบหนีข้ามมาตอนนี้ก็อีกส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยคงมีการติดตามอีกทีว่าตอนนี้ที่หนีออกมาที่เหลืออยู่ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับส่วนหนึ่งครับซึ่งทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะจะจะตั้งเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เตรียมการที่จะเปิดศูนย์ประสานงานระหว่างประเทศขึ้นครับ
การทำงานของศูนย์จะทำยังไงคะ
ศูนย์นี้จะมี
ศูนย์เนี่ยคงเป็นการรับแลกเปลี่ยนข้อมูลกับทางสถานทูตต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ หาไม่เจอและน่าเชื่อว่าได้ข้ามไปฝั่งนู้นไปทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือหรืออย่างอื่นใดก็ตามนะครับก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลถึงคนที่หายไปฝั่งนู้น นะครับรวมทั้งเรื่องของการแลกเปลี่ยนข้อมูล ระหว่างทางตำรวจไทย กับตำรวจของประเทศต่างๆที่คนสูญหายไปเพราะว่าข้อมูลต่างๆจะอยู่ที่ประเทศต้นทางทางเราก็จะไม่มีข้อมูล เกี่ยวเรื่องของการกระทำผิดหรือประวัติของคนที่หายไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์ประสานงานระหว่างประเทศซึ่งจะรวมทุกๆประเทศนะครับ ที่มีปัญหาว่าคนของชาติตัวเองได้หายไปฝั่งนู้นนะครับ